สมมุติว่า ผมดูเฉพาะ pattern เลียนแบบกันเนี่ยดูในทรงของ MACD ดูนิสัยของหุ้นเนี่ย ผมก็ยังคิดว่ามันคล้ายปี 2010 อ่ะ แถวแถวเดือน 5 นะเดือน 5 เดือน 6 ปี 2010 อะครับแถวนั้นนะครับ ถ้าทุกท่านลองดูทรงมันคล้ายมากก็คือ sideway อยู่ตลอดจะขึ้นก็ไม่ขึ้นหงุดหงิดมากขึ้นไปหน่อยก็มีลงมา ปรับตัวอยู่แถวนั้นน่ะแต่ไม่ยอมลง และ MACD ก็ยังเป็นทรงที่ขึ้นอยู่สุดท้ายเขาก็ไต่ขึ้นไป new high ได้ ผมค่อนข้างจะมองว่ามันจะเหมือนตรงนั้นอยู่
สวัสดีครับ วันนี้ตลาดปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 4:30นะครับ 4:40นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตลาดก็ปิดไปได้อย่างสวยงามนะครับ เซ็ตไทยก็เขียวนะครับ หลังจากที่เราฟังเสี่ยป๋องนะครับ ได้เกริ่นนำไว้นะครับว่า เชื่อมั่นใน MACD นะครับ แล้วก็ ตลาดก็จะไปที่ปิดที่ New High นะครับ เชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับว่ามีโอกาสที่จะกลับไปที่ New High นะครับ ก็มีการขึ้นขึ้นลงลงหรือว่ามีการ sideway มาด้านข้างสักระยะหนึ่งแล้วก็จะดีดตัวขึ้นไปตาม MACD ขึ้นไปก็ทำ New High นะครับสำหรับเซตเรานะครับวันนี้ก็เซตก็บวกขึ้นไปถึง 16 จุดนะครับ สาเหตุก็มาจาก การเข้ามาของ การร่วมมือกันก่อนการควบรวมกันของ True กับ DTAC นะครับ ส่งผลให้ ADVANC นั้นบวกขึ้นไป 12 บาทนะครับแปลกไหมครับ True ควบรวมกับ DTAC นะครับ กลายเป็น ADVANC พุ่งขึ้นไป 12 จุดนะครับ รวมถึง INTUCH ด้วยนะครับ รวมถึงตัวแม่ของ ADVANC ก็คือ INTUCH นะครับ ซึ่งบวกขึ้นไป 3 บาทนะครับ ไปที่ 79 บาทนะครับ นี่ถ้าเราจะดูคร่าวๆนะครับจากการรวมกันของ True และก็ DTAC นะครับ ส่งผลให้กลุ่ม ICT นั้น พากันบวกนะครับ แล้วกลุ่มอื่นก็เลยพากันบวกตามยกเว้นกลุ่มที่เป็น พลังงานของ น้ำมันนะครับ เช่นปตท.นะครับ ตอนนี้ก็ลบไป 0.25 นะครับ สาเหตุเนื่องจากว่าน้ำมันนั้นก็ร่วงลงมานะครับ ถ้าเราจะดูเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นว่า มีน้ำมัน Market World นะครับ ตลาดโลกนะครับ น้ำมันนั้นก็ส่งสอบผลนะครับเป็นในทาง ติดลบนะครับ ตอนนี้ก็ต่ำกว่า 80 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ ก็ถือว่าลงมาอย่าง น่าดูทีเดียว หมายความว่าลงมา 2.4 จุดนะครับ ค่าเงินบาทไทยก็ยังคง ไซด์เวย์ไปด้านข้างนะครับ ก็คือว่ายังคง อยู่ที่ 32.89 นะครับ เราก็ดู คร่าวๆทั่วไปนะ นะครับว่าจะเป็นไปยังไงนะครับ ตลาดไทยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ลุ้นทองอยู่นะครับ ทองก็มีท่าทีว่าลงมานะครับ ทองคำ Gold Spot นะครับ อยู่ที่ 1,846.36 นะครับ ก็ลงมาตั้ง 16 จุดทีเดียวนะครับ ก็ประเด็นก็คือว่า ถ้าเกิดทองลงอะไรลงพากันลงเยอะแยะเนี่ยแต่ประเด็นหุ้นของไทยก็ยังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ หุ้นไทยก็ยังคงเขียวขจีนะครับ ตอนนี้ล่าสุดก็อยู่ที่ 5.74 นะครับ อยู่ที่ 1,580 นะครับ ก็อย่างที่เสี่ยป๋องบอกมานะครับ ว่าก็มีแนวโน้มคล้ายๆประมาณปี 2010 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่เสี่ยท่านได้ ให้คำไว้นะครับ ว่าอยู่ในจังหวะที่เป็นกราฟ ABC นั้นก็เราก็มองดูกันยากนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเรานั้นมีโอกาสที่จะ กลับขึ้นตัวพุ่งขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่า MACD นั้นอยู่ในตำแหน่งที่น่าจะทำ ส่งผลให้หุ้นให้ SET นั้น new high ได้นะครับ นี้เราก็ประมาณนั้นอย่างที่เสี่ยป๋อง คาดคะเนไว้นะครับ นี่เราก็เชื่อได้ไม่ได้ต้องรอดูว่าผลการดำเนินงานของเซตเราจะเป็นไปดังที่เสี่ยป๋องกล่าวไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องขอบพระคุณเสี่ยป๋องไว้ด้วยนะครับ ที่ กรุณาให้ คำแนะนำมานะครับ เราก็ยืนยันตามราคา ตามนั้นนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ตัว สแกนเนอร์ของเรานะครับ ประจำ ของเราดีกว่านะครับ ดูว่า จะมีตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งทีนี้เราก็ดูมาอันดับหนึ่งก็เป็น ADVANC แน่นอนนะครับ ตามมาด้วย INTUCH นะครับ แล้วก็ Com7 นะครับ แล้วก็ Mega แล้วก็ Singer อันนี้ก็คงเป็นแนวโน้ม ที่ว่ามัน over เกินนะครับ เนื่องจากว่าใช้ PE ถึง 100 นะครับ เราก็เอา PE น้อยๆแล้วกันนะครับ เอาแค่ 50 แล้วกันนะครับ จะได้สกัด สกรีนหุ้นออกไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็น condition ก็คือเป็น real body นะครับ เป็น green นะครับ เป็น green นะครับ เพราะว่าจะได้ปิดเป็น บุญเป็นสีเขียวนะครับ ดีกว่านะครับ ปิดเป็นสีเขียวก็จะเป็นประมาณหุ้นพวกนี้นะครับ ก็คือว่า เขาจะปิดเป็นสีเขียวโดยส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยมีสีแดงผ่านมานะครับ อย่างดูอย่างเช่น ดูไล่ลงมาก็ได้ครับ จาก ADVANC นะครับ มาที่ InTouch นะครับ มาที่ Com7 นะครับ แล้วก็มาที่ Mega นะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละตัวนั้นก็อยู่เป็น อยู่โซนด้านบนนะครับ อยู่โซนแพงทั้งนั้นเลยนะครับ อยู่ เหนือ Bollinger นะครับ เหนือ Bollinger Band ที่ใส่เข้าไปนะครับ แต่ละตัวก็เปิดเข้ามา อันนี้ก็ work ก็สวยงามนะครับ work ก็ 23 บาท กว่าๆเกือบ 24 นะครับ เซ็ตครับ 22 บาทกว่าๆนะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นเหนือ ตัว Bollinger Band ทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นพวกนี้ก็เป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ โดยดูทั่วไปนะครับก็ ตัวนี้ยิ่งขึ้นใหญ่นะครับเป็น TNITY นะครับก็เป็น TINTE นะครับ เห็นว่าพุ่งขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ ค่า indicator ต่างๆก็อยู่ในโซนขึ้นนะครับตัวนี้ก็ต้อง รอดูกันต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ ดูตัวต่างๆไปก็ปลื้มใจในการขึ้นของหุ้นไทยก็แบบนี้ก็เป็นแนวโน้มเซ็ตให้บวกนะครับเป็นตัวดันเซ็ต ให้บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมแต่ละตัวก็ขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับปิดแท่งเทียนสีเขียวนี่ก็คือทึบหนาสีเขียวในวันถัดไป ก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปนะครับก็จะมีการสวิงนะครับ แต่ก็มีการ ราคาก็ต้องมากกว่าวันนี้นะครับตามแนวโน้มของการปิดแก็บหมายว่าปิด สีเขียวอย่างนี้นะครับ กลับไปดูซิ TNITY ทำไมถึงมีข่าวดีอะไรยังไงนะครับเราต้องไปดูนะครับว่าเขาจะต้องมี story อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเข้ามานะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปนะครับ ผลประกอบการ 9 เดือนปี 64กำไรพุ่ง 2,547% โอ้โหทำยังไงทำไมขึ้นไปเยอะได้ขนาดนี้เราต้องไปดู F45 รายงานผลนะครับไตรมาสล่าสุดนะครับ 9 เดือนนะครับก็ปรากฏว่า ปี 63 นั้นทำมาได้ 7,000 ส่วนปี 64 พุ่งขึ้นไปถึง 173,000 กว่านะครับก็โหหลายเท่าตัวทีเดียว 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นมานะครับบริษัท TNITY วัฒนาจำกัดนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับที่อย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ไปดูที่ไฮไลท์นะครับ3เดือนที่ผ่านมาบวกไป 12% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 11.97 เท่ากับ1อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับลักษณะธุรกิจก็เป็น holding company นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจ เป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์นะครับแล้วก็ธุรกิจแปลงสินทรัพย์ให้เป็นหลักทรัพย์นะครับธุรกิจที่ปรึกษาการเงินและ วัฒน ธนกิจนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับ TNITY วัฒนานะครับ ก็ดูแนวโน้มก็คือหุ้นเขาต้องเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ดูที่ buy volume นะครับก็จะเห็นว่า มี buy volume มากทีเดียวถึง 55.34% นะครับ ซึ่งมากกว่า sell volume นะครับแล้วก็ดูการตั้ง bid กับ offer ก็จะเห็นว่าบางเบานะครับเนื่องจากว่าไม่ถึงหลักล้านนะครับเป็นหลักแสนนะครับก็คือตั้งรับอยู่ที่ 7.80 นะครับอยู่ที่ 550,000 นะครับเป็น volume นะครับ bid นะครับ ส่วนฝั่งที่ตั้งกั้นแล้วก็มีแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ 8 บาทนะครับ ฉะนั้นก็วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.75 สตางค์นะครับอยู่ที่ 7.95 บาทนะครับถือว่าพุ่งขึ้นไปอย่างสวยงามทีเดียวนะครับเราลองไปดูที่ indicator ของเขานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับขึ้นอย่างแข็งแกร่งพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ ก็ดูที่นักลงทุนต่างประเทศยังไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับก็มีการเข้ามาเล็กน้อยนะครับลงทุนต่างประเทศก็คือตัว NN ช่องนี้นะครับ แล้วก็ดูที่ RSI ก็พุ่งขึ้นไป 84 นะครับ มี MACD อยู่เหนือ Signal มี ADX ตามตำรับก็คือ DI ลบอยู่ต่ำที่สุด ADX อยู่บน แล้วก็มี DI บวกอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับ สวนขึ้นไปนะครับ สุดท้ายวันนี้ก็มาปิดตรงที่มี linear regression กดลงมานะครับ นั่นก็อาจจะหมายความว่า มันพุ่งเกินคาดเกินไปนะครับ พุ่งเกินคาดเกินไปก็ทำตัวที่ สูงเกินไปนะครับ ก็เลย มี linear regression กดลงมานะครับ ประเด็นก็คือว่าเขายังคงมี พุ่งขึ้นไปมี parabolic รองรับนะครับ มีเกินเส้น 200 วันนะครับ MACD นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นราคาน่าสนใจที่จะบวกกันต่อไป เพราะว่า ทำ หุ้นที่เป็น holding company นี่มีน้อยเจ้านะครับที่สามารถที่จะทำทะลุทะยานขนาดนี้นะครับ ก็ให้เข้าใจนะครับว่าเป็นตลาดนี้ก็ แข็งแกร่งนะครับสำหรับตัว TNITY นะครับ เราก็จะมองย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ที่เราสแกนได้ก็คือว่าดูที่ ADVANC ก่อนเลยนะครับ ADVANC นี่ คือมีข่าวดีที่ คู่แข่ง อันดับ 2 ร่วมมือกับอันดับ 3 นะครับ แต่ยังไงก็ ยังคง แฟร์หรือว่าฟินฟินของ ADVANC ก็ยังฟินฟินนะครับ เนื่องจากว่าโบกมองเห็นอยู่ควบรวมของ True กับ DTAC ส่งผลแข่งขันลดลงนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อ มีให้เห็นว่าใครเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับ การวางแผนการ ในกลยุทธ์ในการทำการขายนะครับ ก็ แข่งขันกันน้อยลงนะครับ มีการแข่งราคากันน้อยลงนะครับ มีการจริงๆนี้เราก็อาจจะต้องจ่ายค่า airtime ของเขานี้แพงขึ้นมานิดหนึ่งเพราะ เขาก็มีนักเขาเรียกอะไรมีคู่แข่งน้อยลงนะครับก็จัดโปรโมชั่นจัดอะไรได้ตามสบายของเขานะครับ อาจจะดีหรือไม่ดีกับนักผู้บริโภค อันนี้ก็จะต้องเสี่ยงกันต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้แล้วครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ ADVANC ก็ มีแนวโน้มขาขึ้นต้องไปดูไฮไลท์นะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 13.90% นะครับแล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 10.88%นะครับ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไปแค่ 7.73% เพราะฉะนั้นในอาทิตย์ที่นี้ทั้งอาทิตย์ก็จะมีโอกาสแนวโน้มพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ ครับก็เป็นบริการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงธุรกิจ digital service นะครับสำหรับ True นะครับ วันนี้จริงๆ บวกขึ้นไปสุดยอดนะครับ บวกขึ้นไป 13 บาทนะครับอยู่ที่ 209 บาทนะครับ ก็ อาจจะเป็นแนวโน้มขากลับมาขาใหญ่ๆ อีกครั้งหนึ่งของ ADVANC นะครับ ถ้าเราดูย้อนกลับไปจริงๆนะครับ เขาก็เคยมีราคาที่เหนือ 200 บาท อยู่นานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กลับขึ้นมาทำ new high ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็มีราคา New High คิดว่าน่าจะเป็น เดือนล่าสุดนะครับจากหลายๆเดือนที่ผ่านมาที่ เกิด New High นะครับราคา203 บาท209 บาทนะครับ209 บาทสุดยอดนะครับสำหรับตัว ADVANC นะครับเราประเด็นสำคัญก็คือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นมีพาราโบลิกรองรับนะครับ เราก็เลยเส้น200 วันนะครับราคาก็ยิ่ง ทำตัวให้ดูเหมือนว่าจะยิ่งพุ่งขึ้นไปใหญ่นะครับดูนักลงทุนต่างประเทศครับเข้ามา2วันติดนะครับ หลังจากที่เขาเข้ามาเป็นเดือนแล้วนะครับนี่ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาเข้ามาหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งก็คือ2วันที่ผ่านมานะครับ เราก็ดูที่ MACD ก็อยู่ที่78นะครับกำลังขึ้นไปที่80นะครับแล้วก็ MACD นั้นอยู่เหนือ Signal เยอะนะครับ แล้วก็ ADX DI บวกแล้วก็ DI ลบนั้นก็อยู่ตรงตำแหน่งครับคือต้องดีมี DI ลบอยู่ล่างสุดนะครับ อยู่ที่ 8.72 อยู่ที่ 6 6.22 นะครับก็ถือว่าโอ้โหต่ำลงมาได้สุดๆเลยนะครับสำหรับ DI ลบนะครับถ้าอยู่ไปที่ลงไปที่ 1 ได้จะดีมากนะครับราคาก็ยิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ ตัว AIS Advance นะครับซึ่งถ้าเราดูมองย้อนกลับไปนะครับก็ ดูตัวแม่ของเขานะครับตัว InTouch แน่นอนว่า InTouch ก็ต้องมี ข่าวเด่นข่าวดังโดยที่อาศัย True กับ DTAC เข้ามานะครับก็ทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับซึ่งปกติของ ตัว InTouch นี่ก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับมีผลการดำเนินงานต่างๆมี Buy Volume เข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับอยู่ที่ 60.30 นะครับมากกว่า Sell อยู่ที่ 34.52 นะครับกลุ่ม ICT วันนี้ก็พุ่งขึ้นไปถึง 55.29% นะครับ ก็เป็นเหตุสำคัญที่เราคาดเดาได้ไม่ยากนะครับการควบรวม True กับ DTAC นะครับก็เป็นผลดีของกลุ่ม ICT นะครับให้ผู้คน ที่นักเก็งกำไรเข้ามาคอยเก็งกำไรนะครับใน True นะครับพุ่งขึ้นไปเยอะนะครับประเด็นก็คือเราก็มาดูที่ไฮไลท์ของ InTouch ก่อนเลยนะครับ1เดือนที่3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 1.61% นะครับก็ถือว่าน้อยนะครับแล้วก็1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6.78% แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 4.30% ก็ถือว่า เล็กๆน้อยๆนะครับ คมนาคมโทรคมนาคมธุรกิจดาวเทียมแล้วก็ธุรกิจ ต่างประเทศนะครับเกิดอื่นๆนะครับ ก็ถือว่า ผู้นำนะครับทางด้าน ICT อีก บริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งดูก็จะเห็นว่าเขาเลยเส้นมีพาราโบลิกรองรับอยู่ด้านล่างมีเลยเส้น200วันนะครับมี RSI ที่59แล้วก็มี MACD อยู่ใน Signal มี DI ลบต่ำกว่าเพื่อนเขาเข้ากรอบเข้าตามตำรา อินดิเคเตอร์นะครับแล้วก็มีนักลงทุนต่างประเทศก็เข้าประปรายนะครับ โดยล่าสุดก็มีนักลงทุนชาวไทยเข้ามานะครับก็เลยทำให้ราคานั้น ดีดทะยานสูงขึ้นใหม่นะครับเกือบจะชน เพดานด้านบนนะครับ อยู่ในกรอบด้านบนนะครับซึ่ง ตัวนี้ก็ยังคงเป็นกรอบ sideway up ขึ้นไปนะครับก็ ตอนนี้ก็ราคาก็กำลังไต่ขึ้นไปที่ในกรอบครึ่งด้านบนคือกับ sideway up นะครับ ราคาก็คงจะไปที่ประมาณ 93 บาทได้นะครับเพราะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 70 กว่าๆนะครับ78 79 90 80 นะครับ ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับนี่จากสัญญาณสอว่าจะไปที่ประมาณ sideway up ก็อยู่ประมาณ 90 กว่าบาทนะครับสำหรับตัว INTUCH ก็ถือว่ามีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือ rebound กลับมาอีกครั้งหนึ่งของราคา INTUCH ก็ เด่นนะครับสวยงามนะครับเราก็ไปดูตัวจริงๆอยากจะให้ดูตัวที่ทำให้ขึ้นใหม่ 2 ตัวก็คือ DTAC กับ True นะครับเราไปดู 2 ตัวนั้นเลยดีกว่าเราไปตัวที่สแกนออกมาก็ท่านก็ ลองดูที่สแกนออกมาได้นะครับแล้วท่านก็เอาลองไปดูว่า จะ ดูแนวโน้มอย่างไรนะครับให้ท่านไปลองพิจารณาตัดสินใจเอาเองนะครับทีนี้เราก็ไปดูที่ True ก่อนแล้วครับ True ก่อนนะครับ True วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.44 นะครับจริงๆก็ บวกสูงขึ้นไปทีเดียวนะครับ ก็ทำ new high ไปครับก็หมายความว่าทำ new high ไปมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับนี่ True ก็แต่ว่าเปิดกระโดดแบบนี้ก็คือเปิดกระโดดเป็น สีแดงแล้วยังมี linear regression กดทับลงมาอีกนะครับสัญญาณ การซื้อของ True ก็ ยังไม่เกิน 50% นะครับอยู่ที่ 45.05% นะครับ แต่มีสัญญาณทางด้านการขายก็มากกว่านะครับอยู่ที่ 46.30% ก็เหมือนกับว่า คือ แบบนี้ก็เหมือนกับว่ามีแมงเม่าเยอะนะครับมีแมงเม่ารอขายนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณขึ้นมาขนาดนี้แล้วแมงเม่า ต่างๆก็ขายกระจุยกระจายนะครับดีดตัวออกนะครับจริงๆแทนที่ จะต้องมองอีกกลับด้านกันนะครับว่าต้องใช้โอกาสนี้ช่วยโอกาสตรงนี้นะครับหลังจากที่ ร่วมมือด้วยกันนะครับ True กับ DTAC ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้ได้กำไรนะครับไม่ทำไมถึงไม่ยอมถือกันไว้นะครับดูที่ Bid Offer นะก็จะเห็นว่า ทางฝั่ง Offer นั้นก็มีตั้งกันไว้ที่ 4.80 นะครับ ก็มีรอรับอยู่ที่ 4.76 นะครับซึ่งวันนี้ก็ปิดไปที่ 0.4476 นะครับแล้วก็อยู่ที่ 0.44 นะครับ ก็บวกขึ้นไป 0.44 นะครับก็บวกไป 10% กว่าๆนะครับจริงๆต้องไปดูที่ไฮไลท์เห็นไหมครับไฮไลท์นี่มีโอกาสกลับมาได้เยอะนะครับ3 เดือนที่ผ่านมานั้น True ก็ ทำ โชว์กำไรในการบริหารงานผ่านที่ผ่านมาก็บวกไป 47.83% นะครับแล้วก็ มี 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 19% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 15% นะครับ ก็ถือว่าทำมาได้สวยงามนะครับก็ดู ลักษณะของ อินดิเคเตอร์ขั้นต้นนะครับ มี RSI นี่อยู่ 76 นะครับ มี MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ ประเด็นสำคัญที่ เสี่ยป๋องให้ เราให้ความสำคัญก็คือ MACD นะครับ ต้องอยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มีประเด็น ที่ต้องขึ้นไปเหนือขึ้นไปก็เลยทำให้ราคานั้นพุ่งกระโดด ตอนนี้ก็ราคาก็พุ่งกระโดดทำ new high ไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มีนักลงทุนชาวต่างประเทศเข้ามา 2 วันนะครับ ดูก็จะเห็นว่าตอนนี้เขาก็ทำ High New High ในรอบหลายเดือนหรือหลายปีที่ผ่านมานะครับน่าจะเป็นหลายปีทีเดียวนะครับ เพราะว่ากว่าที่เขาจะ กลับมาที่ 4 บาทกว่าได้นี่ไม่ยากนะครับ เพราะทำท่าเหมือนจะไปที่ 5 บาทด้วยนะครับ ดูแนวโน้มโดยส่วนใหญ่ก็เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ มี อินดิเคเตอร์ต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่จะไหลขึ้นนะครับ parabolic นะครับอยู่ด้านล่างมีเลยเส้น 200 วัน แล้วก็พุ่งทะลุไป อย่างที่เห็นก็คือเลยกรอบด้านบนครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมี linear regression กดทับลงมานะครับทำให้ปิดเป็นสีแดง ก็จะเหมือนกับ SCB ที่เคยเปิดกระโดดขึ้นไปแล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็คือเขาก็จะต้อง sideway ลงมานะครับ ก็ออกด้านข้างก็จะเป็น sideway แต่ราคาก็คือว่ายังไงก็ต้องเมื่อควบรวมก็จะต้องมีการโดดขึ้นไป หมายว่ายืนยันขึ้นไป เพราะว่าจากข่าวที่บอกมาว่า เขาจะมีการอะไรจ่าย2หรือแปลงเป็น2ต่อ1อะไรสักอย่างของการที่จะแปลงไปเป็น ไปเป็นบริษัท อีกบริษัทหนึ่งที่ควบรวมเรียบร้อยแล้วกับ DTAC นะครับ ฉะนั้นก็ อาจจะเข้าใจว่าราคาก็อาจจะ ลดน้อยลงไปหรือยังไงนะครับ ก็ลองศึกษาดูดีๆก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ต้อง ค่อยๆดูกันไปนะครับ ว่าเขาจะ มีโอกาสมากกว่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ ทุกอย่างที่อยู่ในหุ้นนี้เราต้องจับตามองดูตลอดเวลานะครับ ก็ อย่าตกข่าวทีเดียวนะครับ เพราะว่า story จะบ่งบอกว่าหุ้นราคาหุ้นจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อหุ้นมี story เข้ามานะครับเขาก็จะ มีการดีดตัวขึ้นไปหรือลงมานะครับ ประเด็นก็คือเราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อย่าง TRUE นี่ก็จะเห็นว่าเขาเคยเปิดกระโดดสูงขึ้นไปแล้วกลับ มาปิดด้านล่างตรงนี้ก็หมายว่าวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะ sideway ไปด้านข้างนะครับ นี่ก็เป็นของ True นะครับ ซึ่ง นี่ก็ทำมาดีทีเดียว เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งครับล่าตัวนี้เราก็จะไปดูว่า DTAC นั้นมีทิศทางเช่นเดียวกันนะครับ ก็ เห็นไหมครับเขามีสัญญาณ doji มานะครับ ก็บ่งบอกว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นหรือจะลง ปรากฏว่าพอในวันถัดมาก็ประกาศการ ปิดดิวนะครับก็คือร่วมมือกันในที่สุดก็มีการเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับเปิดกระโดดขึ้นไปเสร็จแล้วก็เป็นสัญญาณสีแดงนะครับสัญญาณสีแดงก็คล้าย SCB ที่จะ มียานแม่นะครับเมื่อมียานแม่ก็โดดขึ้นไปที่120กว่าแต่ก็ ยังไม่มีพลังสูงต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ sideway มาด้านข้างครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นทิศทาง sideway up นะครับเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้ ดีหน่อยที่ไม่มีสัญญาณ linear regression มากดทับเหมือนตัว True นะครับก็ดู indicator ทั่วไปก็ยังอยู่ในแดนบวกนะครับโดย มี RSI ที่ 77.656 นะครับแล้วก็มี MACD อยู่เหนือ Signal อันนี้นะครับแล้วก็มี ADX มี DA บวกนั้นอยู่เหนือ DA ลบนะครับ โดยนักทุนต่างประเทศนั้นไม่ได้เข้านะครับหมายความว่ายังคง ไม่ทราบข่าวแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ ยังไม่เข้ากันมา เพราะฉะนั้น ดูโดยรวมก็คือ DTAC นั้นก็ขึ้นด้วย indicator ของตัวเองที่ ส่อไปในทิศทางขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านก็ คงน่าจะไว้วางใจนะครับก็ รอดูว่าเมื่อควบรวมกันแล้วจะบวกไปในทิศทางใดนะครับของ2บริษัทนี้นะครับก็ถือว่า เมื่อลดน้อยเมื่อเหมือนกับเป็นการลดคู่แข่งนะครับเมื่อเหลือ2บริษัทก็จะเหลือกับ AIS หรือ ADVANC กับตัว True ที่ก็รวมกับ DTAC นะครับก็ เป็นในทิศทางมีน่าจะเป็นการตลาดที่แข่งขันลดน้อยลงนะครับใช้งบในการโฆษณาที่ สบายมากขึ้นนะครับสำหรับ ADVANC นะครับก็เลยทำกำไร น่าจะทำกำไรได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ แข่งกันแค่2บริษัทซึ่งมี คลื่นความถี่นั้นใกล้ๆเคียงกัน แม้ว่าจะมีน้อยกว่าฝั่งของ True กับ DTAC นะครับสำหรับ ADVANC แต่ ADVANC ก็มี ประสิทธิภาพแล้วก็ คุณภาพนะครับในการให้บริการเพราะฉะนั้นเราต้องมาติดตามกันนะครับว่าจะทำราคาให้ ADVANC นั้นพุ่งขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับสำหรับการควบรวม มาของ DTAC กับ True นะครับทำให้น่ากลัวแต่ประเด็นก็คือว่าทำให้เห็นความน่ากลัวของ ADVANC ขึ้นมาทันทีนะครับ เราก็คอยจับตามดูกันต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์ ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝาก กด Subscribe แล้วก็ฝากกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ